พร้อมนะคะ5 4 3 2ไปค่ะ
อ้าว
เริ่ม
อ๋อโอเค
ครับเก้าสวัสดี <laughs> เก้าเก้าก่อนนะฮะสวัสดีครับเก้านพเก้าครับจะ เล่นเป็นสลุตครับจากพรชีวันครับ
ค่ะพีพีปุญปรีดีค่ะรับบทเป็นชีวันนะคะจากละครเรื่องพรชีวันค่ะ
ค่ะพรชีวันเป็นยังไงคะเรื่องราว
อ่าครับ ในเรื่องก็จะเป็นหนุ่มนักการทูตครับที่ได้ไปอยู่ในต่างแดนจริงๆเราถูกย้ายสถานที่บ่อยตั้งแต่เด็กแล้วก็เราก็คลุกคลีกับบรรดาอยู่การย้ายต่างที่ต่างถิ่นไปบ่อยๆ พอถึงจุดหนึ่งที่เราไปอยู่สวิตหนึ่งเนี่ยเพราะว่าเราต้องตามเขาไปเพราะว่าเขาเนี่ยไปเป็นนักเรียนทุนอยู่ที่นู่นเราก็ไปแล้วเราก็ได้หวนนึกถึงวันเก่าๆขึ้นมามันก็เลยเป็นจุดกำเนิด ของเรื่องนี้ขึ้นมา
ค่ะก็คือ
อืมคาแรค
ของ
แค่นี้พอนะฮะ
โอเค <laughs> ส่วน
เดี๋ยว
character ของชีวันนะคะก็จะเป็นเด็กแสบโซนเป็นนักวางแผนค่ะซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยมีภารกิจที่จะต้องทำด้วยแล้วก็ต้องทำให้สำเร็จแต่ไม่รู้ว่าจะสำเร็จหรือเปล่าก็อยากจะให้ลองไปติดตามกันนะคะเพราะอยากบอกเลยว่าเรื่องของเราเนี่ยมีความน่ารักกุ๊กกิ๊กกันอยู่เนาะอ่า
อืม ครับ ครับ
ค่ะ
ของเราก็คือบทก็คือเหมือนกับคุณพ่อมาเลยใช่ไหมเป็นนักการทูตเลย
อืมอันนี้หลอกถามหรือเปล่า
เอาก็พี่โฟ
<laughs>
อ๋ออันนี้พูดได้ใช่ไหมฮะก็
ก็เป็นนักการทูตไงเออ
อืม
พี่โฟก็เป็นนักการทูต
คล้ายคุณพ่อเลยแล้วก็เราก็พยายามอยากเป็นเหมือนคุณพ่อเราเป็นนักการทูตด้วยเราก็แบบในเรื่องเราก็จะเห็นแบบว่า คุณสรุตเนี่ยตั้งใจทำทุกอย่างตั้งใจเรียนตั้งใจอะไรเพราะว่าอยากเป็นนักการทูตครับ
อ๋อความกุ๊กกิ๊กของคู่เราจะยัง
อืม ผมกุ๊กกิ๊กของเราก็จะ
ฟินเบอร์ไหน
น่ารักเนอะจะเป็นเหมือนเด็กกับผู้ใหญ่
อ่าใช่ฮะ
อ่าใช่ค่ะจะมีความแบบเบาๆแต่ก็จะมีความแบบ
ก็ไม่เบานะ
<laughs>
เพราะว่า
อยากรู้ว่าหนักหรือเบาต้องไปติดตามเนาะ
อ่าได้ฮะ
แต่ก็เป็นนักการทูตแต่ว่าต้องย้ายที่เยอะแสดงว่า
เออ
location ในการถ่ายทำของเรื่องเราน่าจะเยอะสุดหรือเปล่า ตอนเรา
อันนี้ผมก็ตอบไม่ได้เหมือนกันว่าเยอะหรือเปล่าแต่เราก็ที่วางแผนไว้ก็มีเยอะมากนะฮะที่ต่างประเทศเนี่ยก็รู้สึกว่าจะมีทั้งโรงแรมนู่นบนภูเขาบนอะไร
อืม อืม
ก็คือมีถ่ายต่างประเทศด้วยจะได้เห็นวิวสวยๆ
ครับใช่ ครับ
อืม
อืม
อ่ะ spoil หน่อยที่แบบทำไมแฟนๆต้องติดตามละครของเรา
ปอยหน่อยเอา
ก็ละครเรื่องของเรานะคะก็คืออย่างแรกเลยคือบอกเลยว่าภาพสวยแน่นอนเพราะว่าเราไม่ได้ถ่ายที่ไทยอย่างเดียวเรามีถ่ายที่สวิตด้วยแล้วก็ความหนาวชุดเชิ้ตอะไรอย่างเงี้ยมันจะสร้างความน่ารักความละมุนบรรยากาศต่างๆที่สวิตเนี่ยจะสร้างความน่ารักให้เราสองคนเนาะ
อืม ครับ
เติมความโรแมนติก
อ๋อ ใช
เพราะว่าพี่คิงเนี่ยบอกว่าเลือกช่วงที่ฤดูเนี่ยที่สภาพอากาศหรือว่าต้นไม้อะไรเนี่ยสวยมากที่สุดเลยครับ
่ค่ะ อืม แล้วก็ไม่ใช่แค่เราสองคนเท่านั้นนะคะ
ครับ
นักแสดงสมทบนักแสดงร่วมเนี่ยก็คือมีความตลกฮาแล้วก็มีแก๊งมีมาจากแก๊งคณะตลกด้วย แล้วก็มีตัวท็อปมานะคะ ก็อยากให้ติดตามเพราะว่านักแสดงเนี่ยน่าจะฮาฮาด้วยตัวของเขาอยู่แล้ว แล้วพอมาเล่นละครเนี่ยก็ยิ่งฮาขึ้นไปอีกค่ะใช่
แล้วเราอะฮาหรือเปล่า
เราก็ฮาฮาอะไรแฮ่
อ่ะฝากหน่อยสำหรับตอนออกละครชี
ครับ
อะไรนะคะ
ยังไงก็ฝาก
ฝาก
อ๋อ
ยังไงก็ฝากละครชุดดวงใจเทวพรหมตอนพรชีวันไว้ด้วยนะครับฝากพวกเราทั้งสองคนด้วยนะครับพวกเราจะพยายามทำให้เต็มที่ที่สุดครับ
ค่ะ ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ คุณสรุตกับบ่าวชีวันนะคะ ฝากด้วยค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มากครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาเราเริ่มจากฝั่งไหนกันดี
อะไรนะคะ อ่ะเริ่มยังไงดี
เริ่มจากขวา
อ่ะตรงกลางก่อน
เอาตรงกลาง
ค่ะ
ตุ๊บ
นะคะ